ข้าวกะเพราถาดยักษ์ป้าเหน่เมืองเก่า เจ้าเก่าเจ้าเดิม สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจมส์ก็จะพาทุกคนนะครับมาทานอาหารนะครับ จะบอกว่าเป็นร้านบ้านๆแต่ว่าคุณภาพแบบขับแน่นๆนะครับผมแล้วก็จะต้องบอกเลยว่าคนที่นี่คือถ้าอยู่เมืองเก่าเนี่ยจะต้องมากินนะครับเดี๋ยวพาไปดูเจ้าของร้านของเรา
พนักงานเสิร์ฟปันกัน
อันนี้ป้าเน่ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเจ้าของร้านเลยใช่ไหมครับ
ป้าเนจ้า
ป้าเน่นะครับป้าเน่ร้านอยู่ตรงไหนลองบอกหน่อยสิ
อยู่โคกตะโมงจ้า
จ้า
อยู่ตำบลลงช้างบ้านเมืองเก่า
จ้ะ
จ้า
เปิดกี่วันยังไงเวลาไหนบ้างจ๊ะ
เปิดตั้งแต่เช้ายัน5 โมงเย็น
จ้าตั้งแต่เช้าถึง5 โมงเย็นทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวัน
จะมี
จะแต่งตัวแบบนี้สวยๆแซ่บๆแบบนี้เลย ปากแดงๆแบบนี้
จ้า ทุกวัน
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของข้าวนะครับ เป็นอาหารตามสั่งแล้วก็มีเป็นรายการก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็เป็นร้านแบบนี้เลยทุกคนสังเกตง่ายๆนะครับ เข้ามาก็จะเจอนะครับเป็นซุ้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเจมีโอกาสถ้าจะมาที่นี่นะครับ ก็จะมาที่นี่อยู่แล้วนะครับ ร้านป้าเน่นะครับอย่างที่บอกนะครับ เมืองเก่าเราเองนี่นะ อันนี้คือลักษณะร้านนะครับ เป็นร้านบ้านๆทุกคนแต่ว่าคุณภาพครับแน่นอนไม่เชื่อ เดี๋ยวเราไปลองชิมให้ดู อ่ะตอนนี้
มาแล้วทุกคน
อันนี้ข้าว เดี๋ยวพามาดูเยอะไหมพนักงานเสิร์ฟสวยทุกคนนะครับที่นี่
เยอะมาก
นี่ครับ อันนี้คือที่เจมส์สั่งมาก็คือข้าวกระเพราหมูสับนะครับ แอบเจาะไปแล้วนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเกาเหลาหมูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น
กะเพราหมูหมัก
กะเพราหมูหมักนะครับ หมูยอนะครับผม นี่นะทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถาดนี้นะครับ60 บาทนะครับ
กะเพราหมู50
กับฮะกะเพราหมู50เหรอครับวันนี้
เพราหมูสับ
รวมไข่ดาวแล้ว คือ50ถ้าไม่เอาไข่ดาวครับ40โอเค อันนี้คือ50แต่ว่าของพี่แบงค์เป็นหมูหมักนะครับ
พิเศษ
นี่เขาพิเศษ
ก็จะ อ๋อเป็นพิเศษ จะหมูหมักหมูสับก็คือ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันอ๋อ
เป็นเนื้อเป็นไก่เป็นเครื่องในราคาเดียวกันหมด
ครับพิเศษก็เพิ่ม10 บาท
จ้า
อ๋อโอเคครับทุกคนนี่ชัดเจนเห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ กินหมดไหมคำเดียวแค่นั้นแหละ กินหมดไหมก่อน เอาเรา จึง
เยอะมาก
50 บาทจริงๆอ่ะแต่พี่สั่งพิเศษใช่ไหมล่ะจะเต็ม
ใช่ไม่คิดว่าธรรมดาจะเยอะอยู่แล้ว
ใช่เยอะมากกินไม่หมดหรอกอ่ะ
พิเศษยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยทุกคนเลย
ดูดิ กินไป อร่อยเนาะ บ้านๆอ่ะผัดอ่ะ ก็คือแบบว่าเป็นกะเพราบ้านๆอ่ะ
บ้านจริงๆครับทุกคน แล้วก็กินกับอะไรเกาเหลา
เกาเหลา
เกาเหลาก็ จึ้ง
จึ้ง โอเคเหรอ
โคตรซึ้งทุกคน
ใช่เนี่ยงบเช้าวันเนี้ย100 กว่าบาท นี่ครับ ป้าเดแบบนี้เลยจ้ะทุกคน บ๊ายบาย